ถวายบังคมจอมราชา
พระภูมิจักรีสวัสดิ์พิพัฒน์ชัย นำชาติไทยเกรียงไกรสืบไพศาล คลายทุกข์เข็ญร้อนกลับเย็นเป็นสุขสลาน พระภูบาลเปี่ยมการุณวิบูลย์อนันต์ เทิดราชาพระเกียรติยิ่งยงวงจักรี ปกเกสีทั่วธาตรีไทยสุขสันต์ ทรงสืบสานงานพัฒนาแห่งราชัน ธำรงมั่นในราชธรรมนำประชา วอนเทพไทยทุกแหล่งล่าประทานพร สโมสรเฉลิมพระชนมพรรษา จตุรพิธพรสถิตกษัตรา น้อมวันทาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ศาสตราจารย์ ดร.บังอร เบ็ญจาธิกุล อธิการบดี มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี พร้อมด้วยคณาจารย์ ผู้บริหาร นักศึกษา และเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล